ไปหยังน้อพ่อผู้ใหญ่
เอิ้นคือเก่าคือหลังก็ได้
ไปจั่งใดมาจั่งใดน้ออ้าย
ก็ได้ยินข่าวว่าบ่สำบายเป็นจั่งใดคือจั่งว่าเซาร้องเซาลำซั้นเด้
หมอให้พักรักษาตัว ให้เซาใช้เสียงแหมอ้าย
โอ้ อ้ายนี่ก็เซาร้องเซาลำคือกันตั้งแต่ได้เป็นพยาบาลแล้ว ก็บ่คิดดอกว่าสิได้เป็นพยาบาลอันใครแน่ว่าพี่น้องหลายซั้นเด้จั่งว่าได้เป็นพยาบาลซั้นเด้เอ้า เหล้าผู้ใดนั่นน่ะ ขอกินจักเป๊กนี่เป็นจั่งใด
กินโลด
เออนี่มันของมักตัวนี้โอ้ โอ้ย คือเจ้าก็เป๊กคือเจ้าว่าบ่สำบายก็เป๊กอยู่ซั่นบ่ โอ้คักๆๆๆมาพ้อของมัก กินเหล้าเข้าปากแล้วมันก็คิดฮอดความเก่าความหลังเนาะ แต่กี้แต่ก่อนเราไปลำนำกันโอ้ยตาร้อนตาร้อนเนาะแต่กี้แต่ก่อน บ่ได้อยู่ได้เซา เป็นจั่งใด บาดสิร้องสิรำให้ฟังเบิ่งจักก่อนนี่เป็นจั่งใดสิคือบ่เจ้าสิฟ้อนนำได้บ่
ลองเบิ่งอ้าย
ลองเบิ่งน้อ โอ้ละนอ เอาแล้วเพิ่นว่าเหี่ยวเหี่ยวเอ้ยแก้มผู้เฒ่านั้นเป็นสีเหี่ยวเหี่ยวนอนนำเมียก็ซ้ำนอนนำเสี่ยวแม่นบ่แล้วคุณเอา สิเว้าบ่อนมันเขามันบ่เขาตั้งแต่ขนหัว ขนหูซ้ำพันงอกฮอดเวลาขึ้นตอกเพิ่นแจ๋ปากแจ๋ฟัน สินึกว่าแต่เล่าขั้นแนวเดียวก็บ่แม่น ซ้ำกี่เตตูแก่นกระดูกเอิกชนกัน เก็บพ่อไผพ่อมันจังข้างอ้อยข้างอิน เวลา เดา โอ้ละโน นวลนวล เอ้ย ละแม่นว่าน้อนายละแม่นว่าเนื้อนางมาเห็นน้องคนงามลำคามาเห็นน้องคนงามลำคามากละน้องลาไปลิงน้องเตนานสู่ต่างบ้านพี่ได้ผ่านมาเห็นสู่ต่างบ้านพี่ได้ผ่านมาเห็นใจกระเซ็นลงมักตั้งแต่ใช้มาพอแฟนไผ่นอสั่งมางามเข้าทาแฟนไผ่นอสั่งมางามเข้าทาเรือเป็นเมียเพิ่นบ่เรือเป็นเมียเพิ่นบ่ เพิ่นบ่นอเจ้าผู้สวยพูดด้วยได้ไหมน้องจ๋าพูดด้วยได้ไหมน้องจ๋าพอมีเวลาให้พี่บ้างไหมหรือเธอนั้นไม่สนใจ หรือเธอนั้นไม่สนใจพูดจาไม่ได้ยิ้มหน่อยก็เอา ยิ้มนิดชีวิตยังยืนยิ้มนานหวานอยู่ทั้งคืนยิ้มเป็นสูตรเส้นกำกืนเจอแฟนคนอื่นเสียแล้วนอเราเบิดคำเบาเมา